กว่า 50 ปีมาแล้ว ที่อาชีพชาวประมงเปรียบเสมือนเส้นเลือดใหญ่ในการหารายได้ และหล่อเลี้ยงชีวิตของชาวประมงพื้นบ้านภายในจังหวัดชลบุรี ซึ่งมีชายฝั่งทะเลอ่าวไทยยาวกว่า 160 กิโลเมตร ชาวบ้านส่วนใหญ่นิยมทำประมงน้ำตื้น และใช้เรือประมงขนาดเล็กเป็นยานพาหนะในการประกอบอาชีพ และในฐานะที่เป็นคนท้องถิ่น วันนี้ดิฉันจะพาไปติดตามขั้นตอนการต่อเรือประมงขนาดเล็ก ว่ามีขั้นตอนอย่างไรบ้าง และเป็นภูมิปัญญาที่มีคุณค่าเพียงใด
อาชีพนี้ก็ต่อไปก็หมด ไม่มีใครทำ มีทางนู้นมันก็เป็นบ้างเป็นบ้างก็มีกันแหละหัดทำ ซ่อมหัดซ่อม ต่อไปเป็นหัดซ่อมกัน อย่างกงหักตัวเนี้ยเอาทำใหม่ เรือกระดานผุก็ใส่ใหม่เงี้ยก็ทำได้ แต่จะก่อสร้างร่างเป็นตัวเองมันทำมันก็ไม่ได้หรอก
อู่ต่อเรือในเสริมนิยมต่อเรือประมงหางยาวขนาด 5-10 เมตร ตั้งราคาเรือไม้ที่ต่อสำเร็จแล้วอยู่ที่ 60,000 ถึง 120,000 บาท ขึ้นอยู่กับขนาดของเรือและไม้ที่ใช้ อย่างไม้เบญจพรรณ ตะเคียน ประดู่ และแสม อุปกรณ์สำคัญที่ใช้ในการต่อเรือ เช่น สว่านเจาะ เครื่องเผาไฟเพื่อดัดไม้ และเครื่องเจียนให้ไม้เรียบเนียน
ถ้าไม่ลนไฟมันจะแตกนะลนไฟมันให้ไม้มันกรอบ ไม้มันนิ่มครับ
อันนี้ วางอันนี้ก่อน อันนี้ นะว่ากระดูกงูครับ แล้วก็ใส่กรงอันนี้ กรงท้อง แล้วก็วางโขนนะอันนี้เสร็จ ตั้งโขนหัวท้องนี่แหละตัวนี้เนี่ยขึ้นมานี่แล้วก็มาใส่ตัวนี้เนี่ยแล้วก็เพิ่งจะใส่ตัวนี้อยู่
อันนี้เขา
กับรูปสลักฮะ
สลัด
แล้วมาใส่ตัวนี้ ใส่ตัวนี้ก็ขึ้นต่อไปจนกระทั่งเต็มแบบนู้นน่ะ เดี๋ยวกระดานมาใส่กระดานมาใส่ใส่จนเต็มเนี่ยเต็มถึงไม้เนี่ย ไม้ที่เกาะเนี่ย
อุดรูร่วงอ่ะตอกหมันไง ตอกหมันอันนี้ทากาวแล้ว ปิดรูแล้ว อุดรูเขางานเดี๋ยวนี่เสร็จเขาก็ลงไปแล้วเนี่ย
กว่า 30 ครอบครัวที่ทำมาหากินและอาศัยอยู่บริเวณริมฝั่งชายทะเลบางพระ ต่างก็มีความผูกพันกับอู่ต่อเรือในเสริม เพราะนอกจากจะเป็นแหล่งกำเนิดของภูมิปัญญาท้องถิ่นแล้ว ที่นี่ยังเปรียบเสมือนโรงพยาบาลที่คอยดูแลซ่อมแซมเรือให้กับชาวประมง
ไม่มีช่างลำบากเหมือนกัน ไม่มีอู่ก็ไม่มีที่ขึ้นอีก มันก็ซ่อมกันทั้งปีเดี๋ยวก็นู้นมาซ่อมนี้ซ่อม
ชาวบ้านในชุมชนถนนเลียบชายทะเลบางพระ ยังคงเดินหน้ารักษาอาชีพของแต่ละครัวเรือนให้มั่นคง ช่วยกันรักษาทรัพยากรสัตว์น้ำด้วยการดูแลระบบนิเวศ ใช้เครื่องมือจับสัตว์น้ำที่ถูกต้อง และผลัดเปลี่ยนกันเข้ามาช่วยเหลือที่อู่ต่อเรือ เพื่อไม่ให้ภูมิปัญญาการต่อเรือประมงเล็กนั้นสูญหายไป จากวิถีของชาวประมงไทย ชนาการ วงศ์บรรเจิดแสง รายงาน
ได้